สวัสดีค่ะ พวงเพ็ญพยากรณ์ วันนี้พวงเพ็ญจะมา พยากรณ์เกี่ยวกับ ให้ไพ่เล่าเรื่องว่าวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิด ให้ให้ไพ่เล่าเรื่อง พวงเพ็ญขอ ขออนุญาตครูลูกครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเทวดาประจำตัวของเพื่อนๆที่เข้ามาชม Random นี้ คำพยากรณ์นี้อาจจะ ตรงกับผู้หนึ่งผู้ใด ตรงกับผู้หนึ่งผู้ใดหรือบางส่วนไม่ทั้งหมด เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมไม่สามารถนำ การพยากรณ์นี้ไปตัดสินใจ ได้ ต้องใช้ดวงส่วนตัวนะคะ เรามาดูว่าไพ่ และการเปิดไพ่วันนี้มีพลังงานใดบ้างที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ ห้าใบพร้อมไพ่ไพ่ใต้สำรับ ใบที่หนึ่ง ไพ่หกเหรียญไอ้หกหกไม้ ใบที่สอง ไพ่ Emperor ใบที่สาม Hanged Man ใบที่สี่ ไพ่ Queen เหรียญ ใบที่ห้า ไพ่ สามดาบและ ใต้สำรับนะคะ King เหรียญ การเปิดไพ่ นี้มีพลังงานคือ ธาตุไฟ มาจาก ไพ่ไม้เท้าคือราศี เมษราศีสิงห์ราศีธนู ไพ่ น้ำมาจากแฮงแมนคือ ราศีมีน ไพ่เหรียญ มีพลังงานของ ราศี ธาตุดิน พฤกราศีมัง ราศีธาตุดินราศีพฤษภราศีมังกรราศีกัน แล้วก็ธาตุ ดาบเป็นราศีของธาตุลม มี ราศี ราศีเมถุน ตุล กุม ตอนนี้เรามาจะมาดูคำ เราจะมาดูความหมายของบุคคลที่เข้ามาชมคลิปนี้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่นี้จะสื่อสื่อออกมาว่าอย่างไร เรามาดูเรามาจะวันนี้ไพ่มาพูดถึงวันนี้ ไพ่วันนี้พูดถึงตัวตนของคุณที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีอำนาจวาสนาบารมียิ่งใหญ่ มีบริวารมาก เป็นคนเคารพ เป็นคนที่น่าเคารพยำเกรง ผู้ผู้คนนับหน้าถือตา อิทธิพลมีลักษณะเป็นผู้นำ เป็นผู้บริหาร เป็นคนเงียบ ขรึม และเป็นคนไม่ค่อยแสดงออก ยิ่งเป็นเรื่องความรัก หรือความรู้สึกก็จะไม่พูด คุณเป็นคนที่มีการงานมั่นคง แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งด้วย จากการ คุณจะ คุณจะมีลักษณะของมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การการของคุณน่ะจะสิ้นสุด สิ้นสุดของการ การรอคอย การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เกี่ยวกับปัญหาเรื่องรักสามเศร้าหรือการโดนหักหลังแทงหลัง แทงข้างหลัง ซึ่งเป็นการรอคอยที่สิ้นสุดแล้ว ขอให้คุณออกจากปัญหาพวกนี้ ซึ่งมันทำให้คุณเครียดนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ และปัญหาเรื่องการเงิน ถ้าคุณเคลียร์ปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับกังวล แล้วกังวล การถูกหักหลัง คุณออกมาจากปัญหาพวกนี้ได้ แล้วมาทางทุ่มเททางการงาน คุณจะมีหรือปัญหาเรื่องการคลางแคลงใจระหว่างคลางแคลงใจกับเพื่อนร่วมงานหรือเอ่อครอบครัว ของคุณเองหรือตัวคุณเอง คุณดูให้ออกนะคะ แล้วคุณออกจากปัญหานั้นได้ คุณจะมี คุณจะได้เป็นมหาเศรษฐี ระดับมหาเศรษฐี ที่มั่น มีการเงินที่มั่นคง เรามาดูคำแนะนำที่ไพ่ให้คำแนะนำนะคะ หกใบ ห้าใบนะคะ แล้วพร้อมไพ่ไพ่ใต้สำรับ ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่ เก้าไม้ ไพ่เพจ เหรียญ ไพ่สามไม้เท้า ไพ่เฮอร์มิต แล้วไพ่ไพ่ใต้สำรับ ไพ่ให้คำแนะนำ ไพ่ให้คำแนะนำในสิ่งที่เกิดขึ้น ไพ่ให้คำแนะนำอาจจะเป็นโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ที่คุณ ที่คุณ เอ่อ เกิดขึ้นใน ในหัว หัว เกิดขึ้นในหัว เยอะแยะมากมาย ให้คุณเลือก ให้คุณเลือกแล้ว ทำนู่นทำนี่หลายสิ่งหลายอย่าง จนคุณเหน็ดเหนื่อย เหนื่อย แล้วคุณกำลังมองดูว่า คุณกำลังมองดูอยู่ว่า คุณกำลังจะดูว่า จะเอาไงดี แต่คุณก็ยังหาทางออกได้ เมื่อมีโอกาสดีๆ ยังมีโชคมีลาภทางออก คือการ การเงิน โชคลาภทางเงินทองก้อนใหญ่ เออ เราจะเรียกว่า ด้านอสังหาริมทรัพย์หรือเงินทองโชคลาภแม้แต่การเสี่ยงโชคก็ได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะขยับขยาย การงานของคุณนะ ขอให้คุณทำสมาธิเยอะๆ เพื่อสามารถคิดว่าโปรเจกต์ไหนที่เหมาะกับคุณสามารถทำให้งานเจริญ เจริญรุ่งเรืองไปทิศทางที่ดีขึ้น และสามารถเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ที่ดีขึ้น คุณเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น ขึ้นได้ หรืออาจจะได้โยกย้ายหรือไม่โยกย้ายก็ได้ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ทิศทางที่ดีและมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายสาขา ขอให้คุณน่ะทำสมาธิ ให้มั่นคงแน่นอน ทำให้คุณสามารถที่จะมองออกว่างานอะไรที่มัน เหมาะ เหมาะแล้วเจริญรุ่งเรืองได้ รุ่งรุ่งเรืองได้ เรามาดูนะฮะ เรามาดูว่า ดูข้อความ จากเทวดา ข้อความจากเทวดา จะให้คำ ชี้แนะ ให้คำ มั่นคงกับคุณได้อย่างไร ให้ให้คำแบบชี้แนะที่ว่า เหมาะสม มาดูคำเทวดา มาดูคำบุคข้อความ ของเทวดา เทวดาของคุณที่ให้คำ ยืนยัน ว่าธุรกิจของคุณนั้นจะไปทางทิศใด เพื่อให้เกิดเห็นภาพพจน์นะคะ จงแน่วแน่ สามสามสาม จงแน่วแน่ สี่ห้าหก ไม่มีเรื่องบังเอิญ แปดศูนย์แปดศูนย์ จงเรียกสติกลับคืนมา เก้าหนึ่ง เข้าไปให้ เข้า เข้าใกล้มันให้มากกว่านี้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด แยกแยะให้ออก เก้าสอง ตรวจสอบให้แน่ใจซะก่อน หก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  อย่าปล่อยให้สิ่งนั้นหลุดมือไป เจ็ดแปดเก้า ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ สองสองหกหก เธอคู่ควรแล้ว สี่เจ็ด มันยากก็จริงแต่มันเป็นไปได้ ขอพวงเพนขอลาก่อนนะ ลาไปก่อนนะคะ อ่าถ้ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนพวงเพนขอ ขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วย แล้วจะทำการปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นไป สำหรับการบันเทิง หรือการพยากรณ์นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ